เอาละครับมาพบกับผม Bank Gamer TV นะครับ วันนี้มีใครบ้างนะครับ มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญหนึ่งคนหนึ่งนะครับ นายตังนะครับ วันนี้มีใครบ้างแนะนำตัวหน่อย
มีไอ้อ้วนชื่อโตครับ
ใครอีกใครอีก
แล้วก็ในตังที่แขกไม่ได้รับเชิญนะครับ
วันนี้
แล้วก็นาย Bank เป็นคนเล่นนะครับ
พ่อเลย ได้ด่าน อย่างนี้แหละ
โอ้
ทุย
<laughs>
มาเล่นสองคน ตามปอแล้วใครชนะได้เล่นอีกเด้อใครชนะ
ปสองไงเย้
ด่านซุ่มเอาเลือกตายโต้ก่อนตายโต้กัน
เบ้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 เสร็จแล้ว
ใจเย็น พี่รู้แล้วสูตร เลือกเร็วเลือกเร็วว้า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 ว
เจ้าเรือเนี่ย
คันนี้ ด่านซุ่ม
ได้ด่านน้ำ
ยิงมัน
ตั้ม
ใช่
ตอนกูเล่นกับตังนะตังแม่งโคตรโง่เลยวิ่งลงน้ำ
เริ่มมา ยิง
คอยน้ำขึ้นคุณ
ขี้เกียจรอ
นี่
ยิง
ยิงทำไมล่ะฮะ
ขยะได้
ยิงมัน
ยิงทำไมล่ะครับ
ยิง
พี่ครับยิงทำไมล่ะครับ
ได้มึงเอานำกูแล้วใช่ไหม นำกูแล้วใช่ไหม
พี่ครับยิงทำไมล่ะครับ
ไปดิครับยิงมัน ยิง ใครเอาใคร
ยิงทำไมล่ะครับ
ใครเอาใครไปใครเอาใครไป
ใครจะอยู่ใครจะรอดก็ต้องช่างหัวมัน
ไปเลย
นั่นไงกูยังอยู่ โอ้แต่กินนี้กูยังรอน้ำได้
รถเกียน
เรือโคตรเกรียนเลย
เฮ้ยเฮีย
เรือเดียว
เรือคน
ว้า
แอน
ย
ที่ตัวเสียเดี๋ยวคนอื่นเลย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แอนต่อ
กูคอยน้ำขึ้นอยู่หรอ
บัม บัมบัมแปลว่าอะไร
หนังหมา
บัมแปลว่าอะไรบัม
อูบูบัมบัม
ไปแล้ว ตายตังละ ตายตังแข่งกับไอโตละไปลงี
เน่ย
ตะวัน
นี่
เอาเลือกรถเลือกอะไรกันด่านซุ่มด่านซุ่ม
นี่ นี่ให้ตังเรียก บอดัส
บักโต้มึงไม่เลือกเหรอ
เอากูจะเรียกได้ไง เอากูเรียกใครมาเล่นวะ กูจะเอาเรือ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 
มา
แม่งเอาคันเดียวกันเดี๋ยวต่อไปก็เอามอไซค์มาแว้นแม่งเลยเฮีย
โอ้ มอไซค์แวนส่งไหน ส่งในเม่ง
นี่
ส่งในค่ะ
แม่งเอารถคันเดียวกันมาอีกแล้ว
อ๋อได้อ๋อได้อ๋อได้ครับตอนนี้กำลังอ่อนให้ครับ
แย
อ่อนให้เด็ก่น้อย
มาบองแหละ
นี่ผม
นี่
เลย มึงมีผู้สาวหลอดเสื้อให้มา
ก็คือว่ามันเป็นกับแรงโน้มถ่วงไง
เฮ้ยด่าลื่นด่าลื่น
มันเป็นกับแรงโน้มถ่วง
อ่อนให้ครับอ่อนให้นะครับ นั่นนั่นนั่น
มึงจะไปไหนไอ้
นั่นนั่น
มึงไปไหน ไอ้โต้ไปไหน
ได้ข่าวแล้วไหม เออกูไปแล้ว
โอ้ ย เอาแล้วแหละ
ตังบุกเลยบุกเลย
นั่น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 
เออ โตยอมได้อะ
ใครจะอยู่ใครจะรอดหรือว่าจะไป
เอ้
หัว
ยไอ้ตังเอาไอ้ตังเอาว่ะ
เอาใช่ไหม คอยลาวากู
เอามาละเอ้ ยเดี๋ยวตามกูตามกูกับไอ้ตัง
ดู
มามา
ถ้าตุ๊ด
ตัง
ตีมา
มาเร็ว
ให้ตังเหี้ย ให้ตังเหี้ย มาคันนี้เลย
คุณจะไปเออคันนั้นเหรอ เล่นคันนั้นง่ายไปไหม แม่งเอ้า ยังไม่ได้ไปเลย
เฮ้ย
อุ้ยเจ้าอุ้ย
ยา
มันเอามันเอา มันเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
แต่ ตังเล่นกับโต้นี่แม่งโคตรโง่เลยเอาลงน้ำลงน้ำ
ขยะ
นี่
น้ำขึ้นแล้ว
มันง่ายไปไหมครับมันนั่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 น
อุ้ย
นั่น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 
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
นี่
เฮ้ยมันเอา
นี่
มาไอ้โตวะ
มันเอาใช่ไหม มัน ไอ้เหี้ยมันด่าครับมันต้องแข่งเก่ง
เอาอีกอันหนึ่งคนทำไม
อันนี้ไม่ได้อ่อนเลย
เอาสองคนสิครับ
อันนี้ไม่ได้อ่อนเลยเอาจริงเลยล่ะ
ต่อไปพี่กายจะเอารถเลยแล้วรถ เอารถคันนี้ดีกว่า
ถ้าใครอยากรู้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวซูถ้าใครอยากรู้นะครับว่ามันมีรถอะไรบ้างนะครับต้องไปโหลดเอานะครับ
เอากูเอารถ
เอายังบ่เอาเลยไอ้เหี้ย
เออรถคันนี้อ่ะเสียสุดละคันนี้คันนี้ วิ่งชนได้โต้เลยวิ่งชนได้โต้
มา ดัง เอา
เฮ้ย
เอายังบ่เอาเลย ออกไปยัง
เล่นเลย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 
เฮ้ยยังเลือกรถมาเสร็จเลย
โอ้
โอ้เล่นโกงเนาะ
รถผมก็ดีด้วยล่ะ
เป็นยังงูเป็นยังงูเป็นยัง
อ่ะ
กูยังแพงเลยตัง กูยังแพงเลย
เอาเลยนั่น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 รถไถมึงแพ้กูแน่แงนตีลังกายุบยุบยุบ นี่อ่ะ
มึงด่าให้เจ้าของเป็นเพราะมึงด่าว่ารถไถมึงแพ้กูแน่
กวนตีน นี
แม่
นี่
เอาแล้วว่ะมึงอะ
นี
แม่
่
แม่กูตายแล้วค่ะ
อ๋อ
นะฮะโต้ไปอยู่ฝั่งโน้น
เฮ้ย
ขยับไป
ถ้าใครได้น้อยสุดคนนั้นแพ้เด้อ
ขยับไปเออ
ตั้งได้2 คะแนนตั้งได้
บุกเกียวบุกเกียว
10 คะแนนแล้ว
เต้มโต้งเอาคันไหนมึงก็เอาเถอะ
เอ้ยตั้งได้14 คะแนนแล้ว
บุกเกียวบอนะบอนะบอนะ เฮ้ยลองด่านนี้ดีกว่า เดี๋ยว
ด่านหน้ากากโจร
เดี๋ยว
บออันนั้นมันหูหนู อยากได้หน้ากากโจร
อันนี้เคยเล่นแล้ว
อยากเล่นหน้ากากโจรอ่ะแม่พี่แบงค์ อันนี้อยากเอาด่านหน้ากากโจร
เออต้องด่านนี้ถ้ามันจะเล่น มันต้องเจอกับ
ซุปเปอร์วิงส่งของเรียบร้อยแล้ว
รถคันนี้กู ซุปเปอร์วิงพร้อมดิ
แพนกวินมา แพนกวินมาเป็นล้อรถ มัน
ตุ้ม แม่
น้ำขึ้นแล้วครับขณะนี้ใครจะชนะครับน้ำขึ้นแล้ว
โอ๊ยกูไปแล้ว ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กู
ลอยไหม เฮ้ย ลอยไหม ดูแพนกวิน
โอ๊ย มึงต้องตายมึงต้องตายมึงต้องตาย มึงต้องตาย
พี่ยังจะมีหน้า ยังจะมีหน้ามาปิ้งไก่
ไปแล้ว กูไม่ได้อ่อนให้เลย
แหนเอ็กช็อต
ลงไปสักสนุกเอา
อะไรไม่รู้ อ่านไอ้โตะ
พี่แบงค์ยังไม่ตาย เผื่อจะตายได้
อะไรวะ
แล้ว
อุ้ยอีกละอีกละอีกละ อีกแล้ว เอ้ยอะไรอะไรอะไร
เอาแล้วอ่ะ ได้หนึ่งแล้ว
คนใดบินได้
รู้ไหมใครได้หนึ่งพี่แบงค์ได้สอง
ฝรั่งบินได้ฝรั่งบินได้เนี่ยฝรั่ง
กะโหลกบินได้
ฝรั่งฝรั่งตายแล้ว
เย็บ หัวพี่โตเมื่อกี้
แม่
อะไรวะ อะไรวะ แป๊บนึง
ตาตังครับ
แป๊บนึง ไปส่งรถก่อน ไอ้ยา
กูเอาตัวนี้แหละ
อย่าใช้กัน
มาตั้งใจเอา มา
ใช้นำกันได้ใช้นำกันได้
ตั้งขออยู่ทาง
เอาม้านี่แหละกู
พี่ ตั้งขออยู่ทาง
ใช้ด้วยกันใช้ด้วยกันใช้ด้วยกัน
ตั้งขออยู่ทางสีฟ้าได้เพราะทางนี้ตั้งบถนัดค่ะ
ไปเปลี่ยนไป
เออ
มาเปลี่ยนนะ
กูยิ่งถนัดด้านนี้อยู่ ระวังตายแน่
เอาขยะไป
ยิ่งถนัดด้านนี้
กูถนัดทั้งสองข้าง
ไหนวะทางไหน
นี่ไงกูได้แล้ว
ไหนวะ
มันอยู่แถวข้างในนู่น มันจะซ่อน ตัวไปข้างในมันดิ
เฮีย
ด่านสุ่ม
ด่านไหนก็ด่านนะ เมื่อกี้ที่ดูเฉยๆด่านนั้นเป็นไงบ้างแม่งหนุกวะ แม่งยังลอยได้เหี้ย
นั่นเอาโคตรเฮียเลย
เออกูรู้ละ
ด่าน ม้าน้อย ด่านโอ้โทษด่านม้าน้อย
เออ
แน่แน่แน่โอ้ย
ไปไหน ไปไหน
ไม่ได้ทำอะไรเลย หน้ากูอ่อนเลยเนี่ย แม่ อะไรหนักกว่ากันครับ
กูรู้แล้วรถอะไรกูรู้แล้ว
ตั้งว่าด่านนี้พอดี
ด่านที่ <laughs> มันเป็นกับรถมึงอ่ะ
บ่น่าเลยเฮียมาก
ไอ้เหี้ยระเบิดกับกู
แอะ
นี่คนบ่ตายนะครับอันนี้คนไฟบินได้
คนไฟ
เอา
คนไฟเนาะ กูได้เล่นหลายตาแล้วเว้ย ได้เล่นหลายตาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่า
ได้เล่นหลายตาแล้วเว้ย
โอ้โหลืมพูดกับท่านผู้ชมเลย
อืม
ตายบักโต้มึงตายตอนนี้แหละ เลิกไปยัง
แต่ครั้งนี้ตั้งจะเอาขยะเลย
เฮ้ยไม่เปลี่ยนนานไม่เปลี่ยนนาน
เปลี่ยน
ไม่เอา
จะหมุน ได้ด่านนะโอ้โห
มามึงหมุนใช่ไหม
อ๋อไม่น่าหมุนเลยกู
หมุน หมุน หมุน
บึ้นเหรอพ่อ
พ่องเลยโต บางคนได้ยินเสียงแปะนะครับคุณควรจะรู้ว่าผมทำอะไรกับน้อง หรือว่าบางคนจะ
แม่มึงก่อกวนชาวบ้าน
บอก ไม่ใช่บางคนจะบอกว่าผมสิดักน้อง
<laughs> ผมชื่อดาวมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยอะไรวะ
นี่อะไร
อะไรวะ กูงง
พี่ขี่ไว้แล้วก็ชนหัวพี่โต
แม่ม แอะ
กวนจีน แบนแอะแอนแอน
เด็กอี
สีหมาตายแล้วครับ
แม่มมา
มาตายตายที่มาตายหา
ตัง
โดยมีการกวนเด้อ มา ว้า เดี๋ยวต้องเลือกรถก่อน
อ๋อ
คันนี้แล้วกัน
ไอ้สุ่มอ่ะ
อีซู อีซูมเหรออีซูมเหรอ เอามาปยอย
อื
ปยอปยอปย
ม บึ้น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 
ปยอปยอปยอ
รถขยะรถขยะ
ผมเอาเลยนะผมเอานะ ปยอ
ปุ้น
เย็นนะ บุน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 
เฮ้ยอะไรวะ คนมาตายแล้ว
นี่รถผมตายยากนะบุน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 
บุนตายอยากท้องดิ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเรือคันนี้ บุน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 
บุน
บุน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 ว้า
โอ้โห
โอ้โห
ปุ้น
ตุนตุนตุนตุ
โอ้ย
น ยา บุนบุนบุนยา ยา
อุ้ยไปไหนวะ
ยายาไปแล้วไปแล้วดุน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 
รถติด
อุ้ย
เรือเรือเรือ
อันนี้เอาจริงละอันนี้เอาจริงละ
ใคร
เอาจริงแล้วอุ้ย
ดุนดุน ยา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  เอาแล้วเหรอพี่เอาจริงกันเหรอ นั่นนั่นนั่น
แม่
โอ้ ผมลืมกลับ ผมลื
จ้า
มพูดกับท่านผู้ชมเลยนะครับ
แม่อีกแล้ว
แขกที่ไม่
อุ้ยอุ้ยเอ้
ได้รับเชิญชื่อว่าตังนะครับ
ยได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย
แม่งเสือกมาได้ไงวะ
เฮ้ยไอ้ที่มันลงไป อยู่ไหน
เอาดิในตู้เย็น สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สีไข่เออ
เฮ้ย สู bye bye ท่านผู้ชมกันหน่อยสูมานี่มานี่มา bye bye ท่าน bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เล่นดีกว่า
ห้องเหรอ
ไปดูกัน